ให้ผมเป็นผู้ช่วยของคุณนะ ป๋าครับ
ขอปฏิเสธ เด็กชายกับนักสืบ
ผมอยากจะปกป้องเมืองนี้ เหมือนอย่างป๋าที่ปราบมนุษย์แมงมุมและช่วยเจ้าหญิงเสียงเพลงเอาไว้
แปลงร่างสกัล คนที่มีสิทธิ์ยิง คือคนที่เตรียมใจจะถูกยิงกลับแล้วเท่านั้น มาพบกับปีศาจ นายเหรอได้แห่งโชคชะตา
แล้วนายเป็นใคร
ออกมาซะดีๆ เจ้าหัวขโมย
จงตายอยู่ในทะเลนี้ซะ
เด็กคนนั้น ก็เป็นชาวเมืองฟูโตะคนหนึ่งเหมือนกัน ไปช่วยเขาทีนะ ป้าครับ ยอดนักสืบแห่งฟูโตะ ภาพสลักแห่งมาสค์ไรเดอร์สกัล
นายมีความกล้าที่จะร่วมทางไปกับ ปีศาจหรือเปล่าล่ะ
รอบแรกฉายก่อนประเทศญี่ปุ่น สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฉายจริง วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในโรงภาพยนตร์พารากอนซีนีเพล็กซ์ชั้นที่ ห้า